คุณแน่ใจหรือว่าคุณเป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆ
คือเราก็ไม่ใช่คนที่ มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ คิดว่า ไม่ได้เป็นคนที่ ขยันหรือว่าสำคัญ มากขนาดนั้นด้วยอะค่ะ คิดแค่ว่าเราเป็นพนักงานตัวเล็กคนหนึ่งค่ะ
ครับ ชื่อแจ็คอายุ 25 ปีครับ จบไอทีครับพี่ ก็ทำมาสักระยะแล้วครับ เพิ่งผ่านโปรครับ
คุณบิว บิวเขาอยู่กับเรามา10 กว่าปีแล้วครับ เขาเป็นคนขยันละเอียดรอบคอบ คุณเชื่อไหมรายละเอียดในสัญญากว่า200ฉบับเนี่ยเขาไม่มีหลุดเลยนะ
แจ็คเหรอผมว่าเขาเป็นคนกระตือรือร้นดีนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งเลยทีเดียว บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ผมยังเรียนรู้จากเขาเลยนะฮะ
พี่บิวนะ ใจดีมีอะไรก็ช่วยเหลือตลอดเลย มีปัญหาอะไรนะก็เดินมาจบ
เขาอาจจะทำงานถูกบ้างผิดบ้างนะ ถ้าเกิดเขาเรียนรู้จากตรงนี้ได้เนี่ยนะ อนาคตเขาไปอีกไกลเลยแหละ
คนเรามักจะมองตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง จนไม่ค่อยเห็นแสงสว่างในตัวเอง แต่เชื่อเถอะ ทุกคนล้วนมีพลังที่ซ่อนอยู่ ธนาคาร CIMB ไทย เชื่อมั่นพลังที่มีอยู่ในตัวคุณ ก้าวไปข้างหน้า